สวัสดีครับผมเกรทตี้ มีโชว์วันนี้เราจะมาดูร้านหมูยอตองหนึ่งของฝากของอุบลนะครับ
ร้านหมูยอตองหนึ่งของฝากอุบลนะครับ อยู่ตรงข้ามสถานีขนส่งนะครับ ติดกับนครชัยแอร์นะครับ บริการจัดส่งของสดทั่วไทย โดย เอส ซี จี Express นครชัยแอร์ แก๊ฟฮาลองก๋วยจั๊บอุบล ต้มจั๊บอุบลนะครับ หมูแท่งกรอบ หมูแผ่นกรอบเจ้าสัว แคบหมูสมุนไพร ท้าพิสูจน์หมูยอตองหนึ่ง หน้าสถานีขนส่งบขส หมูยอเล็ก สามสิบแปด หมูยอใหญ่ สี่สิบแปด หมูยอจัมโบ้ หกสิบแปด ผมมีหลายรายการมากนะครับ หมูฝอย หมูสวรรค์
อันนี้โลหนึ่งเหรอลูก
โลหนึ่งสองร้อยหกสิบจ้ะ
เดี๋ยวหมูย่างอยากมันเสียรถเด็กตรงนี้อยู่ในจังหวัดไม่ยอม
เดินทางได้สองวันค่ะแช่ฟรีซได้หนึ่งเดือน
ในย่านมันบ่มันหอดสองมือสิอันเท่าไหร่นะโลละสองร้อยกว่า
สองร้อยหกสิบจ้ะหนึ่งโล
อ๋อ เอาอยากอยากกินกุนเชียงก็กินแต่กุนเชียงอยู่
หมูยอแบบสามแท่งร้อยมีไหมครับ
มีแท่งละสามสิบแปดบาทจ้ะ
เอาลูก
สองร้อยหกสิบคูณสอง
ร้อยเก้าสิบ
นี่ทั้งแท่งสามสิบแปดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
สองแปดห้าค่ะ
แท่งหนึ่งนะคะ
สี่สิบแปดมีไหมครับ
สี่สิบแปดไซส์นี้จ้ะ
เอาสี่สิบแปดสองแท่งนะครับ
ค่ะ
กี่บาทนะลูก
เจ็ดร้อยแปดสิบแปดค่ะสองแท่งเก้าสิบหกค่ะ
เอาได้ได้นะคะ
เก้าสิบหกบาท
ส่งมาเดินทางไหมคะเดินทางไกลไหม
แท่งละสามสิบแปด สี่สิบแปด
ไม่ไกลนะ
แท่ง งใหญ่เท่าไหร่ครับ
หกแปดบาทจ้า
หกสิบแปด มีชุดก๋วยจั๊บด้วยนะครับ กระเทียมเจียวหอมเจียว พริก เส้นก๋วยจั๊บ มีทั้งเส้นสดเส้นแห้งนะครับ ข้างในจะเป็นอาหารแห้งนะครับ หมูยอตองหนึ่งนะครับ โอ้ขายดีนะครับช่วงเทศกาลนี้นะครับ สุดยอดของฝากเมืองอุบลนะครับ อ่าเราดูครบแล้วนะครับ อ่าเกตตี้บอกลาผู้ชมได้เลยครับ
ครับเจอกันใหม่ที่หน้าครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
โอเคนะครับ ลาไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ฝากกดติดตามเกตตี้มีโชว์ด้วยนะครับ ลาไปแล้วนะครับหมูยอตองหนึ่งนะครับ